ฝั่งตัวเองไล่ฟ้องคนอื่น พอถูกเราฟ้องบ้าง ดิ้นจะเป็นจะตาย และเขาเนี่ยยื่นคำขาดนะ ให้เราเนี่ย ไปถอนแจ้งความ ภายใน3 วัน ถ้าไม่ถอนแจ้งความเนี่ย นะแล้วก็ ถ้าไม่ถอนเรื่องคดีแล้วก็ไม่ขอโทษสังคมเนี่ย เขาจะเอาเราติดคุก มึงเป็นใครคะ
มึงด่าพวกมึงไม่ได้ด่าพวกกู
สังคมเขาด่าพวกมึงค่ะเขาไม่ได้ด่าพวกกูค่ะ แล้วมึงเป็นใครคะมึงมาสั่งให้กูถอนนะ ฮะ
ทำไมตอนแรกจะทำไม
7 วัน 3 วัน 7 วันถ้าไม่ถอนแล้วทำไมมึงจะทำอะไรคะ สำเนียกตัวเองไว้หน่อยนะคะก่อนจะไล่ให้พวกเราไปถอนแจ้งความและให้มาขอโทษสังคม
สังคมประณามใครนะ
ฝั่งตัวเองไล่ฟ้องคนอื่น พอถูกเราฟ้องบ้างดิ้นจะเป็นจะตาย และเป็นใครก่อน มาสั่งแบบนี้เป็นใครก่อน คืออ้อเห็นคลิปหมดแล้วอ้อไม่ได้ดูอ้อดูไม่ได้ถึง5 นาทีนะคะ เหมือนเปรตแย่งกันพูดอ่ะก็เลยดูไม่จบ แต่มีคนที่เขาดูจบแล้วเขาแคปมาให้ดูบันทึกมาให้ดู คือแบบฮะ มาบอกให้พวกเราเนี่ยไปถอนแล้วก็ขอโทษสังคม มึงเป็นใคร พวกคุณเป็นใคร แล้วทำไมพวกอ้อต้องขอโทษสังคม ฮะ ยังไม่สำเนียกตัวเองเหรอคะคนที่ควรขอโทษสังคมคือพวกมึง น้องบอกน้องบอกน้องสั่งหยุดเพ้อเจ้อค่ะ หยุดเพ้อเจ้อสักที โอ้โห เป็นเอามากนะเนี่ย ไม่ได้แหกหูแหกตาดูเหรอคะว่าสังคมเขาด่าใคร ฮะ รู้ทั้งรู้แต่แกล้งไม่รู้ อายุอานามก็เยอะแล้วนะ แต่ละตัวเนี่ย เลิกอ้างเอาลูกมาคำสั่งลูกคำสั่งลูก คำสั่งตัวเองหรือเปล่าความคิดตัวเองหรือเปล่า ฮะ น้องมองเห็นอนาคตน้องไหมน้องเห็นอนาคตไหมคะว่าพ่อแม่จะเข้าคุก น้องจะรู้ไหมคะว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ย จะมีหมายจับพ่อแม่เนี่ยน้องรู้ไหม น้องบอกแต่ฝั่งแม่เหรอคะ น้องไม่บอกเหรอคะว่าฝั่งนี้เขาจะจัดการอะไรพ่อกับแม่บ้างและแอดมินบ้าง ของปลอมนะเนี่ย น้องไม่ใช่ผู้อย่างรู้อะไรเลยค่ะ ถ้าน้องเป็นของจริงน้องจะต้องรู้ว่าแม่จะถูกติดคุกอ่ะ แม่จะถูกดำเนินคดีอ่ะ ถ้าของจริงน้องต้องรู้แบบนี้ แต่สิ่งที่แม่กล่าวอ้างมาน้องบอกน้องรู้จะโดนติดคุกกันทีละคน ของปลอมค่ะ น้องบอกแม่พูดไง พูดเองเออเองไปหมดเลย แล้วนี่มาสั่งให้เราถอนคดีขอโทษสังคม โอ้โห หน้าด้านเนาะ ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยเจอใครหน้าด้านขนาดนี้มาก่อน สังคมเขาดูค่ะอะไรคืออะไร คำว่าขอโทษสังคมนี่คือขอโทษสังคมพวกมึงที่อยู่ในบางบาดาลเหรอคะกูถามหน่อย ไอสังคมกันที่มีพวกมึง100-200 ตัวน่ะเหรอคะ ฮะ สังคมคนทั้งประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการให้พวกกูไปขอโทษเขานะคะ อ้อถึงบอกทุกสำนักข่าวว่า เวลาที่โดนสำนักข่าวถามว่าถ้าเขากลับตัวกลับใจจะให้โอกาสเขาไหมอ้อยืนยัน1,000,000%ว่าคนพวกนี้มันไม่กลับตัวกลับใจหรอกค่ะ มันไม่มีทางสำนึกสำเนียกอะไรหรอกค่ะ อาการพวกเขาเหมือนคนรนราน เหมือนผีเปรตแย่งกันเกิดอ่ะ คนทำผิดสำนึกผิดขอโทษคนให้โอกาสนะแต่คนที่ทำผิดซ้ำๆซากๆและคิดว่าตัวเองทำถูกคนแบบนี้ไม่ควรให้โอกาสไม่ควรให้ที่ยืนในสังคมต่อเลยค่ะ เกินเยียวยา เกินเยียวยา จะใช้กฎหมายปิดปากคนที่เห็นต่างจากตัวเอง คิดว่าตัวเองใช้กฎหมายได้ฝ่ายเดียวเหรอคะ กฎหมายประเทศไทยฉบับเดียวกันค่ะ อ้างศาลอ้างศาลแล้วคุณเป็นใครคุณมาตัดสินแทนศาลนะ ฮะ ร้องมาก็ร้องมาเลย นะคะ อ้อคิดว่าเขากลัวแหละ แต่แค่กลบเกลื่อน กลบเกลื่อนด้วยการพูดจาแบบนี้ไง ยิ่งมีแชทคุณครูออกมาเนี่ย ยิ่งกลบเกลื่อนแต่มันกลบไม่มิดไง เป็นไส้เน่าที่กองอยู่ข้างถนนแล้วกลบไม่มิดน่ะกลิ่นมันโชย เป็นของเสียสิ่งปฏิกูลที่กบยังไงก็กบไม่มิดเพราะกลิ่นมันเน่าเหม็น ตาย แบบนี้แย่ค่ะ เขาเห็นแล้วค่ะว่าอ้อเข้าไป โอ้โห อาการแต่ละตัว เฮ้ยหวานโอนตังหรือยังอ่ะ ค่าขนส่ง เอาคือขนส่งให้เขาวะ ส่งมาทางไหน แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ทุกวันนี้ก็อยู่ในสังคมยากแล้วค่ะ เขาคิดว่าเขาเป็นใครอ่ะ วันนี้สินแสเข่งโทรหาอ้อนนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกันหลายอย่าง <coughs> คือฟังแล้วแบบ ก็ไม่รู้เนาะก็ในเมื่อฝั่งเขาเนี่ยเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ เขาพูดเข้าข้างตัวเอง แต่ลองฟังหมอดูคนอื่นๆพูดบ้าง ว่าเป็นยังไง ชะตาชีวิตของคุณจะเป็นยังไง เห็นว่าเดือนตุลาจะมีการแตกหักจะมีการเอาละช่วงนี้แหละช่วงนี้จะมีคดีความจะมีการแทงข้างหลังกันหักหลังกัน จะมี การแตกหักของ ครอบครัวคู่ครองคนรัก เพราะทนแรงกดขี่ไม่ไหว ว่าจบ ทัวสิปะเดี๋ยวนี้ อุ๊ย กลุ่มเขาไม่ใช่กลุ่มเรา กลุ่มเขา เขาบอกฝั่งนี้แพ้แตกไม่มีแตกค่ะ นี่มึงกำลังเอาคำพูดกูไปเป็นของตัวเองเหรอ ฮะ ไม่มีสมองคิดเหรอฮะ เขาบอกว่ากลุ่มเราจะแพ้แตกเขากำลังเอาคำพูดเราไปใส่คำพูดเป็นของเขาใช่ไหม มึงมีสมองคิดบอกเรื่องอะไร ฮะ เดี๋ยวมึงมาทำตอนนี้ดิ เสียงดัง เขาเข้าใจอะไรผิดๆหรือเปล่าอ่ะ เหมือนคนแบบโตมาแต่อายุนะเนาะ โตมาแต่ตัวนะ วันนี้เขาพูดอะไรเนี่ยเข้าตัวเองแบบ เข้าตัวเองทุกดอกทุกประตู เนี่ยคนพวกเนี้ยอวยตัวเองเก่งละหนึ่ง พูดอะไรมาแต่คนอื่นเข้าตัวเองเลย ปัญหาทางลงไม่เจอหรอก ให้มันวนเวียนอยู่ในนั้นแหละ เหมือนเขานั่งด่าตัวเอง เหมือนเขานั่งด่าตัวเอง แล้วทำเป็นนะ ทำเป็นแบบไลฟ์สดทุกเที่ยง คุณครูอ้อไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าทางผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยได้ปกป้องคุณครูหรือเปล่า ที่โดนคุณแม่มาคุกคามเนี่ย เวลาเขานั่งแพร่มอะไรออกมาเนี่ย มันเข้าตัวเองทุกตรงเลยอะกระแทกหน้ากระแทกหน้าเขาไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ เถียงข้างๆคูๆไปเรื่อยไปเปื่อย ไม่ได้คุกคามหรอ ขนาดเพื่อนลูกไม่เล่นด้วยยังไปคุกคามเขาถึงโรงเรียนเลย ตลกดี แล้วเขาบอกว่าวันที่1เนี่ยเขาจะไปญาติธรรมเขาจะไป200คนนะ200คนนะพยาธินะ อ๋อ ญาติธรรมนะ พยานนะ200คน คุณคนนี้เขาเป็นอะไรมากไหมอ่ะคุณกำลังพิมพ์คุณกำลังจะบอกอ้อหรือคุณกำลังจะบอกเขาคะ ทำให้เขารู้เหมือนคุณสิ หมายถึงอะไรคะอ้อเห็นคุณพิมพ์มาแปลกๆทำก็ทำให้เขารู้เหมือนคุณ โอ้โหเราพูดกรอกหูทุกวัน สมองมีค่ะโตๆกันแล้วแยกแยะได้ คุณจะเป็นอะไรก่อน กำลังจะบอกเราให้ทำให้เขารู้เหรอคะ บอกจนจะปากถึงหูแล้วค่ะ สติปัญญามีก็คิดเอา พิมพ์แปลกๆมาตั้งแต่ต้นแล้วคืออะไร คนไทยเหมือนกันใช่ไงคนไทยเหมือนกันให้โอกาสหลายครั้งแล้วค่ะคุณ เพิ่งมาดูเหรอคะ คนไทยเหมือนกันนี่ไงคนไทยนี่ปกป้องศาสนาที่เขาออกมานี่ไงเขาผิดตรงไหนนะคะ ไปบอกพวกนั้นให้หยุดสิ อันนี้เป็นคนไทยกลุ่มคนที่เป็นคนนะคะไม่ได้เป็นขี้พญานาคค่ะ ทำศาสนาผิดเพี้ยน คุณพิมพ์มาพิมพ์ให้มันละเอียดไม่ใช่พิมพ์มาตกคำสองคำแบบนี้เราไม่รู้หรอกว่าคุณหวังอะไร คนไทยเหมือนกันทำให้เขารู้สิพิมพ์อะไรก่อนอ๋อถามว่าคุณบอกเขาหรือบอกเรา บอกอ้อใช่ไหมให้อ้อทำให้เขารู้ หรือยังไง งง เห็นพิมพ์มาคำสองคำส่งเนี้ย ไม่ประติดประต่อทำให้